สวัสดีครับ Earth Music Begin นะครับ คลิปนี้จะสอน 3 intro เพลงนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยเพลงทำไมต้องเธอนะครับในเวอร์ชันของพี่นิวจิ๋วนะครับ แล้วต่อด้วยเพลงคำเชยเชยจาก Big and Super Band นะครับและเพลงที่ 3 เพลงลูกอมจากวัชราวลีนะครับ โดยเอิร์ธจะสอนเฉพาะท่อน intro ต้นเพลงนะครับ ซึ่งสามารถซ้อมแล้วก็เอาไปเล่นกับเพื่อนๆ ไปเล่นกับวงได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปซ้อม 3 เพลงนี้กันเลยครับ มี trick ให้นิดนึงนะครับสำหรับเพลงนี้ เพลงนี้เนี่ยอยู่ในคีย์ E flat ของ alto saxophone นะครับ เวลาเอิร์ธเล่นบันไดเสียงที่อยู่ในคีย์ทาง flat เนี่ยครับ เอิร์ธจะกดตัว T flat แบบนี้ ค้างไว้เลยนะครับ เจอ T flat เอิร์ธก็จะกดแบบนี้เลย ปกติเราเรียนรู้ว่าตัว T flat กดแบบนี้ใช่ไหมครับ กดลาแล้วกดตัวข้างๆใช่ไหมเราจะเปลี่ยนมากดนิ้วทาบแบบนี้เลยครับ ใช้ทาบเอานะครับ นิ้วชี้แล้วก็เลื่อนลงมานิดหนึ่งจะได้เสียง T flat เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเป่าให้ฟัง เสียงเหมือนกันเลยครับ เหตุผลที่ต้องกดแบบนี้เพราะว่าเวลาเราเล่นเพลงที่อยู่ในคีย์ทางแฟลตเนี่ย เวลาเจอโน้ตเร็วๆเนี่ย เรากดแบบนี้มันไม่ทันนั่นเองครับ เวลาต้องเป่าเร็วๆมันกดไม่ทันนะครับ อย่างท่อนแรกของ intro เพลงนี้นะครับ เราต้อง run โน้ตชุดหนึ่งนะครับ ก็คือทีโดเรมีฟา ทีแฟลตโดตรงเลมีแฟลตแล้วก็ฟานะครับ เออลองกดแบบนี้นะครับ มันก็เป่าได้นะ แต่ว่าส่วนตัวเอิร์ธรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ เลยกดท่าแบบนี้เลย ได้เหมือนกันนะครับ ลองฝึกซ้อมดูว่าจะใช้แบบนี้หรือว่าใช้แบบนี้นะครับ โอเค ไปซ้อมเพลงต่อไปได้เลยครับ
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยเฉย ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสง
เป็นไงบ้างครับ3เพลงนี้เมโลดี้เพราะมากเลยนะครับทีนี้เราก็สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนเป็นคนแรกเลยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับชวนเพื่อนๆมาดูคลิปนี้กันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ